ก็มาดูมันฝรั่งที่แหม่มอบไล่น้ำมันนะคะ ก็ นี่นะคะก็อบไป วอร์มเตาก่อนนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศา วอร์มเตาก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วก็อบห้านาทีนะคะ ก็อบเพื่อไล่น้ำมันนะคะ ไม่ให้มันเหม็นหืน แล้วก็กรอบนานขึ้นนะคะ สำหรับคนที่จะไปทำขายเนาะ ก็เอามาอบไล่น้ำมัน แต่ถ้าเราทำกินที่บ้านก็ไม่ต้องอะค่ะ ทำทีนึง สองสามหัวเนี่ย กินวันเดียวก็หมดแบบนั้นก็กรอบค่ะ สองวันก็กรอบนะคะ ไม่มีปัญหา แต่เพื่อนที่จะทำขายก็เอามาอบแบบนี้นะคะ วอร์มเตาหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วก็มาอบห้านาทีค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ นี่ก็คือมันฝรั่งที่เราอบกันเมื่อกี้นี้นะคะ พักให้เย็นแล้วแล้วแหม่มก็มาใส่โหลแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงรสอะไรนะคะ สำหรับเพื่อนที่จะทำขายนะคะ นี่ ไปหาสมมติว่าอันนี้เป็นถุงพลาสติกแล้วกันนะ ก็ใส่เพื่อพวก เครื่องปรุงรสแต่งหน้านะคะ ใส่ไว้ในนี้แยกไว้ แล้วก็ใส่ไปในนี้นะคะ ให้เขาไป ใส่เอาเองก็ได้นะคะ ก็ผงปรุงหน้านะคะโหมีเยอะแยะมากมายนะคะ มีรส มีรสลาบ รสพิซซ่า รสโนริสาหร่าย ซาวครีมหัวหอม วิงแซบ เค เอฟ ซี มีขายหมดเลยนะคะ ตามร้านขายส่งอะค่ะ อยู่ที่ประมาณราคานะคะ ครึ่งโลเนี่ย ผงพวกนี้จะอยู่ในราคา หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ ลองไปหาซื้อดูนะ อยากได้รสอะไรก็มาใส่ใส่แยกไว้แบบนี้ แล้วก็ ปิดฝานะ แล้วอันนี้อบแล้วนะ อบ อบไล่ความชื้นแล้วกรอบค่ะ นี่ นะ ลองไปทำดู ทำขายนะคะ เป็นรายได้พิเศษนะคะ เอาไปขายเพื่อนในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองทำดูค่ะ
ค่ะ อีกนิดนะคะก็มันฝรั่งที่แหม่มเอาไปอบเนี่ย คือมันฝรั่งที่ทอดแล้วนะคะ คือมันฝรั่งที่ทอดแล้ว ถึงเอาไปอบไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่รู้ว่าเอาคิดว่าเอามันฝรั่งสดไปอบไม่ใช่นะคะ เป็นมันฝรั่งที่ทอดแล้วนะคะ ทอดจนกรอบแล้ว เอาไปอบเพื่อไล่น้ำมันเพื่อไล่ความเหม็นหืนนะคะ